เชฟ Colorado นะครับทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ โอเคเราจะลอง test รีโมทนะครับ ตัวใหม่ที่เราทำให้นะครับ ล็อก กดล็อก ล็อกของเดิมลูกค้าเสียนะครับ จะกดไม่ได้เลยอันนี้ตัวใหม่ที่เราทำให้นะครับ จะใช้ได้ปกตินะครับ กดล็อกอ่าเราจะลองสตาร์ทดูนะครับ ติดนะครับโอเคครับ สตาร์ทด้วยดอกใหม่เลยนะครับ จบครับ